พอยัง
สอง
สอง
สามเฮ้ย
สาม อยู่สนุกเลย พ่อเยี่ยมไหมว่าเยี่ยมไหม
ยัง ปด
หลังจากเขาไปเอา
บดไว้ใส่เลย
บัวมาจากเขื่อนครับเขื่อนลำปาวแล้วถ่ายเขื่อนครับ
มังกรตัวใหญ่ใช่ไหม
บัวนี่บัวม่วงไม่ใช่บัวแดงนะ
ที่เขาลองเลือกเมื่อกี้คลิปที่เขาลองเลือกเมื่อกี้ครับ
ที่ลงเรือที่ลงเรือนั่นน่ะนี่จะมาปลูกใส่สระไว้ครับเป็นอาหารของหอย
นี่ปลูกใหญ่น้ำขอบสาเนาะ
ปลูกให้หอยหอยปังอยู่
เพราะว่าผู้เฒ่านี่เอ่อเซียนโอ๊ตกับเซียนเป่าคนเดียวผักไผ่ไงมาปลูกนะครับรอบสาเนี่ยจะทายเมืองไหนมา
เดี๋ยวมีคลิปมีคลิปครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ อ
เดี๋ยวโจ้หลังนะครับ
เฮ้ย
พี่บ้านพี่เพี้ยวหันหลัง
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร อะไร
เยี่ยม
ว่าอ่าน
อะไรว่าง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 
เยี่ยม เอ
เออตาเสริมฟ้าครับผม
อนี่แหละครับ ยังไงก็ฝากติดตามในเด้อครับ
คุณติดตามไหมครับ
ครับตาเสริมฟาร์มครับผมอ่า
มียัง อ่ามียังคืบหน้าได้ลงเรื่อยๆ
นี่ครับผมครับ
ครับครับ
ใครชอบแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ฝากครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับกับบ้านเฮาซ้ำบ้านเฮาแล้วพี่
ครับผม
ครับ
น้องเอ้ย ยูทูบเบอร์เลย
อ่าสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดี
นี่ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับ
นี่ครับผู้ชม
วันนี้
นี่
น้องฟิวเจอร์
เรา
จะพามาปลูกบัวครับโอ้ยเสียงลุงอาหายเอาพูดแทนลุงอาร์ตเลย วันนี้
ครับ
วันนี้
ครับ
อ๋อวันนี้วันนี้วันนี้
วันนี้
นี่ เราครับ
ฟิวเจอร์จะพา
ฟิวเจอร์จะมาปลูกบัวครับ
มาปลูกบัวครับ
บุกบัวครับ
มาปลูกบัวกับ
อ่าดูพ่อกวางพ่อกวางครับ
พ่อกวางครับ
บุกบัวครับ
พ่อกวางกำลังจะเอาบัวลงไป
บัวไปครับ
ปลูก ต่อไปเราก็จะมีบัวสวยๆดูแล้วก็ได้กินได้ด้วย
เออไป แล้วก็มีวัว
ดอกบัวสวยๆสีม่วงเรากินได้ด้วยครับ
ครับ แล้วก็ที่ วัวสวยที่เลยนะครับ
อืม เพราะวันนี้เราได้ปลูกนี่แล้วผักผักพายครับวันนี้เขาปลูกผักพายแล้ว ผักพายใหญ่แล้วปลูกแล้วครับ เซียนเป้ามาปลูกให้แน่นอนเลยเซียนเป้าเนี่ย
ไปก็ต้องห่วงดอกเส้นเป่าเส้นแดงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ปลูกบัวเสร็จแล้วจะพาเดินดูครับตอนนี้อยู่กับร้านน้อยอยู่นี่นี่นี่ นี่สวัสดีครับผู้ชมนะสวัสดีครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับ <laughs> ยูทูบเบอร์น้อยครับเนี่ย เฮ้ยอนาคตยูทูบเบอร์
อนาคตครับอนาคตตาเสริมฟาร์มครับ
อนาคตรุ่นต่อไป
ว่า
คนที่จะมาดูแลฟาร์มตาเสริมรุ่นต่อไปครับ
ครับ
เป็นพี่เป็นน้องกันหมด
คุณหมอคุณหมอฟิล์ม คุณหมอฟิว
หมอหมอฟิวเจอร์
จบจากหัว
เดี๋ยวลุงอาจจะซื้อม้าไว้ให้เอาไว้เลี้ยงไว้ขี่เลี้ยงวัวซื้อม้าด้วย เอาไหมพี่จะขี่ม้าไหมเฮ้ยเอาด้วยเหรอ
เอา
กล้าขี่แล้วครับ
ขี่ม้าเท่ด้วย
ใช่
มันวิ่งเร็วนะ
มันเท่จริงๆนะหมานะพ่อจะบอกให้
เดี๋ยวลุงอาจจะซื้ออยู่
ไม่ใช่มันเดินเบาๆ
เฮ้ย ไม่เบาเหรอ
โอ้หมาย่องเหรอ
อ๋อเบาก็ได้เหรอ
ใช่
หมาย่องเหรอลูก
ถ้าเราจะวิ่งเร็วได้ไหม
มา มามา
โอ้ยกล้อเลยเหรอ
พี่พี่
หมามันร้องไง
พี่พี่จะเป็นซุปเปอร์ฮีโร่
โอ้
โอ้หมามันร้องไงนะ
<laughs> อีอี
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอโอ้
พี่จะเป็นซุปเปอร์ฮีโร่
ย โอ
เอ้อ
เป็นซุปเปอร์ฮีโร่เลย
สุดยอดเลย
เฮ้ย ทำไมไปต่อสู้
เอา
มือแล้ว
ครับดีครับ
โดนมังกรปดใส่
หลังจากเขาไปเอา
บนไฟใส่เลย
บัวมาแต่เขื่อนครับเขื่อนลำปาวแล้วถ่ายเขื่อนครับ
มังกรตัวใหญ่ใช่ไหม
เออ
บัวนี่บัวม่วงไม่ใช่บัวแดงนะ
ที่เขาลองเลือกเมื่อกี้คลิปที่เขาลองเลือกเมื่อกี้ครับ
ที่ลงเรือที่ลงเรือนั่นน่ะนี่จะมาปลูกใส่สระไว้ครับเป็นอาหารของหอย
นี่ปลูกใหญ่น้ำขอบสาเนาะ
ปลูกให้หอยหอยปังอยู่
เพราะว่าเมื่อเช้านี้เอ่อเซียนโอ๊ตกับเซียนเป่าคนเดียวผักไผ่ใหญ่มาปลูกนะครับรอบสาเนี่ยได้ใช้เมืองไหนมา
เดี๋ยวมีคลิปมีคลิปครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ อ
ผมอยากโอเคได้เลย
อ๋อเจ็บ
เอาครับ
มันจะคำกัน
ระวังนะระวังเด้อ
มันเป็นกาว
เฮ็ดซอยเฮ็ดถนนเฮ็ดบันไดขึ้นหมด
มันเป็นกาว
ซอยเฮ็ดบันไดขึ้นวะ
กาวโดนมือพี่
อยากไม่หรอก
เออ นี่ครับโอ้เสือแต่เสือฟาร์มเลยสุดยอดเลยวะ
ลงลงลงไปเลย ลงลงไปเลย
โอ้
ลงลง
น้ำอุ่นอุ่นมากเลย
ลงเละ
เรืออุ่นมากเลย
เออ ลง ลงลม ลงลมเลย
ฝังใส่ก้นสาก้นสาก้นสาเลย ฝังใส่ก้นสาโนด เอาแค่เอาแค่หัวลงไหนพอแล้ว โอ้ครับลุงว่ากำลังปลูก ลุงว่ากำลังปลูกบัว เอาไว้กินสายมันเอาไว้ ดูดอกสวย เอาไว้ให้หอยมันอาศัยด้วยครับเพราะว่าเมื่อเช้าเราได้ปล่อยหอยไปแล้ว
ลูกโอ๊ตลงปลูกแล้วเหรอ
ปลูกแล้ว
โอ้ยพ่อคือหนาวแท้บัดนี้
ขนาดน้ำน้ำอุ่นมา
อุ่นกวางอุ่นกวางไหม
หนาวอยู่
อย่าอุ่นเลยข้างล่างนะลงมาเออ
คุณบ่
ตัวน้ำอยู่วะตัวน้ำบ่
โอ้ดินลมดินลมอยู่
กวาง
พ่อ
ดินลมอยู่
กวาง
ขวา
บ่
เออ
กวางตัวน้ำ
รถซะ
กวางตัวน้ำอยู่วะ
ฮะ ตัวน้ำบ่
เออไอ้ไอ้ฮีด้วยฮีด้วย
พ่อขวาก็รู้แล้วโอ้
เอออดอด คือว่าตัวน้ำ
ไปไปไป
อาการว่ากับพี่เตยกับ พ่อขวากับ
ระวังนะมี
อะไร
มีหินนะมีหินนะ
อะไรมาตาสี่คนอ่ะ
บ่มีบ่มี มันจะเป็นพื้นแบบไอ้นั่นเลย
อ่าเดี๋ยวลุงว่าลุงอากวาง
กับ
เซียนเซียนกวางจะโตนน้ำให้ดูครับ
ดิวดิวดิว
พี่เจ้าอย่าพี่เจ้าอย่านะเดี๋ยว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 มึงมานี่เลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะรอแป๊บหนึ่ง
รอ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 
เดี๋ยวทำใจก่อน
กับลุงอาเหรอ
ทำใจสักโบกก่อนนะ
เอ
เออเนี่ย
อ ซื้อหิวมานะหิวมาหิวมาหิวมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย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 
อ๋อ
เฮ้ย
รถ
เอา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 เลยเอาเลยเอาเลยเอาเอา
รถหนึ่ง
เอาพร้อมกันเลยคนละเรือ
พร้อมยัง
เอาพร้อมกันเลยคนละเรือ
พร้อม คนพร้อมกัน
เอาพร้อมกันพร้อมกัน เฮ้ยใช้เดียวกันไหม
โอ้ผักไผ่เหรอ
ระวังเนอะ ผู้โดนตรงกลางเนอะ
พร้อมยัง พร้อมยัง
ไอตอนตอนนี้พอดี ช่วง
แสดงว่าไอ้
น้ำมาเติมมันสิลดลง
น้ำไม่ใช่รถ
ไปด้านไหนด้านไหน
เพราะเขาไม่ได้เขาไม่ได้เติมใส่หมดนี่เขาเขาปล่อยสิหยา
อืม
เห็นเรื่องเห็นหรือเปล่าทั้งพูดนะ
พร้อมยัง
ที่ต่อไว้นะ
ก็ดินลงดีเอาดินนะ
มา
เปิดปลายท่อไว้
เอากวาง
ดิน
นิ่มปะ
นิ่มเลยดินนะ
เราจะพร้อมแล้วพร้อม
เออดินนิ่ม
คุณไปนั่งไหนได้ล่ะ
เตรียมตัวกันเลยกันเลย
เฮ้ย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 
ซึมเลย
อย่างนี้เลย
เฮ้ย
มึงเนี่ย
ทำไงทำไงนะทำไงนะทำไงนะ
เราขวดใหญ่ว่า
โอ้
เจอ
ได้พากันกินมันนี่
ยพร้อมพร้อม
ทำไงทำไง
น่ะผลเสื่องเลย
ทำไง
แล้วก็ลงนะ
ว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำเงินเรื่องหารถได้มือน่ะ
อย่างนี้เลย
นี่เลย
โอกาสลงมือ
คนได้ความระเบียบเลย
อ่ะคือว่ากับเสาร์วันที่สี่สุด
อ๋อเปิดร้านเปิดร้าน
โอ้ยวันที่สี่
เอ่อเสาร์ที่สามเนี่ยกินเขาแล้วเดินทาง
ครับ ผมเงินที่
กินข้าวเสร็จก็เดินทาง
มันหลายรถหลายรถหลายมั้ย
กำลังหลาย
ที่สามไหมสามคนตัวแรกหลายได้กว่าหลายได้
เพื่อนบางคนก็อยู่ต่อให้ล่ะเสาร์อาทิตย์
เนี่ยล้างข้อบ่ไหนพ่อแล้ว
ก็เออก่อนบังไว้เออ เฮ้ยพ่อค้ากันหมดแล้ว
เฮ้ย
ฮะ วางวางวาง้
โอ ครับ
ร่างกาย
หนาว
แก่หนาวพี่น้องเอ้ย
แกหนาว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 
แก่หนาวแก่หนาว
บุกยังไงบ่
อืม
เฮ้ย โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เช้าครับบ้านเฮา
แกหนาวเนี่ย
เนี่ย
เนี่ยอื่นบ่ได้เนี่ยเอาบ่ได้
บ้านเฮากับซ้ำบ้านเฮาละพี่น้องเอ้ย
น้ำใสใจจริงครับผม
อื ม
ที่เราเดินเดินเดินดู
พี่เปียวดูได้ไหม เฮ
พอ้ยัง
ย
เอาละ
ครับ
เออ
เอาละบ้านนี้ละ
นี่ปลุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำอุ่นบ่
เออ
เทียนรถว่าน้ำอุ่นครับที่ร้องเบิ่งนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โดนโดนโดน ทำทำทำ
เฮ้ย
ตรงนี้ตรงนี้
ไม่ไม่ไม่
ผมต้องโดนหน่อยเถอะ
ไม่เป็นไรปล่อยเลย
เดี๋ยวมันเก่าอยู่นี่นี่
เออมีไหมวะเนี่ย
ไปยุ่งกันไปยุ่งกันมั้ง เอาแล้วแล้ว
ไม่
พอยัง
หนึ่ง
พอยัง
สอง
สอง
สามเฮ้ย
สาม อยู่สนุกเลย พ่อเยี่ยมไหมว่าเยี่ยมไหม
เยี่ยมเยี่ยม
เสียนเสียนอาเผยลงแซนเป็นตะกองครับ
นี่ครับตอน
สงการสงการเราเจอกัน
ตอนแรกเนาะน้ำมันก็สิลดลงประมาณนี้นะครับ
มันพอดีมื้อนี้มื้อนี้เขาบ่ได้เติมใส่บ่
แน่เนาะมันนี้ไม่ได้เติม
เขาเปิดใส่ยามื้อนี้
กองอะไรกอง
ป้ากวาง
ไปเท่าไหร่
ป้ากวาง
เอาลงเลยลงเลย
ป้ากวางวันนี้วันสงกรานต์แล้วเหรอ
ฮะ
ใช่ครับ
ลอยกระทงวันสงกรานต์ เฮ้ยอด <coughs> กินเราเอ้ย
ชอบบ่
กินในน้ำใส่ใจจริงเข้าไปเศร้าเจ็บคอ
เออเห็นว่าน้ำใส่ได้เลยเนี่ย
<coughs> เอ้ย เฮ้ย
ได้กินเออเอ้า
อ้า เอ้ย
เอาทำไมไปปลูกเหงากัน
อืม
พวกว่าทำอะไร
ปลูกระวังว่าต้นไหน ปลูกยังนี่ ปลูกแล้วป่ะ
นี่คือนี่นี่
ปลูกแล้ว
ตั้งเลยนะ
เฮ้ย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  ว่าป่าตื่นมาแล้วป่าตื่นมา
เฮ้ย
เออเออเออร้านบอกให้ทำ
รถหงายท้องรถหงายท้องรถหงายท้องสิ
คนไหนร้องให้หลานดูหน่อย
รถรถทาหมาทาหมาใส่ทาใส่ปลากระเดิด
นี่คือหลุดวะ
ไปท้อง
ปลากระเดิดปลากระเดิด
ไปท้อง
เอาปลากระเดิดปลากระเดิดปลากระเดิด
กระโดดกระโดดกระโดด ได้เลย
เอาปลากระเดิดปลากระเดิด
มากลัวกันบังเอิญ
เฮ้ย
เดี๋ยวพ่อจะทำให้ดู
เฮ้ย ล้วนลอยได้ไงหงายท้องเลย เฮ้ยปลากระเดิดปลากระเดิดเฮ้ย เอาล้วนลอยปลากระเดิดไม่เป็นเหรอ
ไม่ลงไปตรงนี้เลย
โอ้ย
ฮะ
ไม่ลงไป
โคตรดัง
ลงไปไม่ได้มันสูงมันสูงจะลุยนู่นนี่แหละลุยก็อยู่ข้างบนเห็นไหมก็ลงไปดิ
เออกวาง
ครับ
เอาหนูลงไปเลย
ว้าย
โอ้ย
ลงไปตรงนี้
เออเออเออมาเอาหนูลงมาใคร
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ย
ก็ช่วยมันไม่ได้ไงมันต้องเรียกพ่อมันไง
มา
พวกกวางบ่
เออ
เอาเอา ตะกอง
ปลูกแล้วนี่ปลูก
ร้อยกับพี่
อย่า
แล้ว
วิว
ไปใกล้มากอย่าไปใกล้มาก
นี่ดิ
มา
โอเคโอเค
เออปลูกให้มันขยายอยู่
อย่า
อ่ะ
แถวนี้
ไปใกล้มากอย่าไปใกล้มากอย่าไปใกล้มากตกมีจระเข้อยู่
นี่ปลูกแล้วมานี่
นี่
อืม
ตัวนี้ยัง
นี่โอเคมีปลา
ใช่
หากินอะไรด้วยเหรอ
กินคนนี่แหละ
ไม่ใช่
ลงเล่นแล้วเหยียบหัวลงหนึ่งก่อน
แหน่เฮาเดี๋ยวเจ้าของโยนลงไปแล้วบอกว่า
อืม
จระเข้มันชอบเด็กน้อยเลย
ฮะ
แหน่เฮาลงไปแล้ว
นะจระเข้ระวังนะ
เอาลงแล้วโยนลงแล้ว
จระเข้มันชอบ
ไปตอนเต้าไปตอนไปตอนเนาะ
กินปลา
เออ ฮะ
โอเค
นั่นแหละจอกเนาะ
โอ
เอื้องเนาะจอกนะแม่
เค
เฮ้ยแหนแดงเดี๋ยวหาแหนแดงมาลงแหนแดง
ไม่ชอบคน
เออ
แหนแดง
มันจะแบบว่า
ระวังระวังอยู่อยู่อยู่ห่างอยู่ครับอยู่ห่างอย่าไปไกลนะ
นั่นเลยวันนี้น้ำใสเอานั่นเลยนะ
อยู่ร้านนะร้านป้องกันให้รถรถจะกันนี่ให้
มาดูดู ดูว่าลอยน้ำปลากระเดือดนะ
เฮ้ยเฮ้ยลอยเฮ้ยเฮ้ยพวกวางลอยได้ไงเนี่ยเฮ้ย หงายท้องลอยน้ำเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่เจอที่เจอโตก่อนนะเดี๋ยวเจอค่อยลง
เอ้า
เฮ้ยลอย
รถก็ลอย
ลอยได้
รถพุงไปแล้วโอ้ยน้ำเขา รวย
พ่อแดงรถ
เออพ่อเพิ่นน่ะชนะเบิดล่ะ
เออ
ยังงดเหรอ
อ่าตบมือตบมือตบมือเอ้ย ว้าวมวนพี่เสียงมวนมา อันนี้เป็นบรรยากาศบรรยากาศครับบรรยากาศปลูก
เออ
ปลูกบัวเขาเนาะ
งงกับเรื่องกับพี่เต้
เดี๋ยว
ทำไม
ช่วงสงกรานต์เนาะ
ไม่จะนะ
สงกรานต์ถ้ามีโอกาสได้กลับบ้านมาเดี๋ยวค่อยมาถ่ายให้ชม
สงกรานวันนี้สงกราน
นะครับ
วันนี้สงกราน
ในบ่อบ่อเก็บน้ำบ่อสารสารเก็บน้ำของตะเสือฟ้ากับมี
มากกว่า
เขาเลี้ยง
วันนี้เลย
อ๋อโอเค โอเคตะกล่องเลย เด็ก
ป้าบอกหนูลงหน่อย
หนูลง
ลงไม่ได้มันท่วมหัวเลย เด็กให้โตก่อนให้โตก่อน
ตาย
ลูกอันนี้ไม่กล้าลงเลยว่ามิดหัวเลย
เดี๋ยวสงกรานต์ค่อยเล่นหนูนะ
หนูก็เหมือนกัน
คุณบอกอาร์ต
สงกรานต์ค่อยเล่น
ตัวสงกรานต์
อาร์ตเพิ่นให้ออกคุณบอก
โอ้วันนี้วันสงกรานต์ค่อยเล่นเหรอ
พูดของน้องๆฟังน้องๆผม ไม่ใช่อยู่ตรงกับนาวัด
มุมเลยเนาะ
วัดโป่งแดงพอดี
มุมแดนดีน้องๆพอดี
อ่าโป่งแดงพอดีเขาเอาหัวลงแล้วตรงนู้นน่ะเขาเที่ยวเขาเที่ยวอยู่ที่บ้านเที่ยวอยู่
มองใดไผเที่ยว
ที่บ้านเขาปลดหัวเราลง
อยู่อยู่อยู่
อยู่อยู่เหยียบลงไปเลย
เราก็เลยสิปลดทางนั้นออก
เบิดแล้ววะ
ให้ให้เอาหัวไปใส่ใส่รักไว้ให้เขาเที่ยวเอง
โอ้ยเป็นน้ำอุ่นดีว่ะ
คุณเนี่ยนะได้ขึ้นหนาวด้วยผม
เฮ็ดเฮ็ดคล้ายๆว่าเสาคือของน้องๆนี่นะ
โอ้ยขึ้นไปนี่หนาวเลยดินี่
รถมากกว่า
ทางหน้าพร้อมบ่ไปทางหน้าด้วย
อีรถ
ทะลุทะลุนี่เลย
ทางหลัง
กว่าขึ้นมา
ฮะ
ทำแค่ประตู
อาย
รถมากกว่าขึ้นมาเลย
ประตูแค่ของเราเหรอ
เย้
มามา
ใช่
ของของเพื่อน
เดี๋ยวพ่อ
ขึ้นมาขึ้นมา
เด็กเปิดแล้วบ่
พ่อว่ายน้ำแข่งล้วนแล้ว
วุ่นเพื่อนเขาฝั่งนี้
ฮะ
เพื่อนอยู่ฝั่งนี้ครับ
ไม่เราอ่ะจะต้องไปเปิดข้างหน้าวะ
เขาเปิดแล้วตอนนี้ไงเขาเอาปลดหัวลงแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
ไป
เฮ้ยว่าร้อยนี่นี่ร้อยนี่
อ่า
วะ
ลุงโอ๊ตชนะ
ปูเลยฮะ
เอาเหยียบลงไหม
เอาไม่บ้าลุงไม่ชนะ
เออเหยียบเหยียบเหยียบฝังเลยฝังลงเลย ใครชนะ
ลุงโอ๊ต
เป็นไง
โอ้น้ำลึกแล้ว
เฮ้ยพวกเสียงนะเอ้า พวกกวางเสียง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครชนะ
เฮ้ย
เย
เย่กันเย่กันเย่
้
เสียงอีกแล้ว
กันเย่กัน เย่กันเย่กัน
เสียงอีกแล้ว
เย่กัน
โอ้ย
บ้าลุงโอ๊ตแซงเมื่อกี้ลุงโอ๊ตแซงว่าว่าของว่าไม่แรง
พวกเสียง
เฮ้ยกวาง
ลุงงดไม่แรงเหรอ
จืดเหรอ
กวาง
เอากวาง
หมอสำหรับยูทูบเบอร์บอกเก่ง
ไม่หันเบาเก่ง
กวางขึ้นมานี่เลย
บอกเก่ง
เอากวางพี่พี่จะล้างหน้า
นี่เป็นไง
ไหนสมองไหนสมอง
พี่จะล้างหน้า
จะล้างหน้าเป็นไง
เฮ้ ใส่หัวมามาล้างมาเลย
พี่จะ พี่จะล้างหน้า
มาแล้ว
ไม่เอาไม่เอา
พี่จะล้างหน้ามันว่ามันลึกมันลึกเดี๋ยว
ไม่ล้างหรอกอาบน้ำแล้ว
เดี๋ยวให้ลุงอาร์ตทำที่ลงก่อน
เดี๋ยวลุงอาร์ตทำบันไดลงมาก่อน
เดี๋ยว ลุงอาร์ตหางบมาเราจะฝังทำเป็น เป็นไอ้เดี๋ยวกับท่าน้ำเหรอ
เออท่าน้ำ
ท่าน้ำมาตรงนี้
เอาแบบนี้เลย
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
ครับ
มานั่งตกปลา
อ้าวไม่เหรอ
ปึ๊บเราทำเป็นขั้นบันไดสามขั้นแล้วเราก็ทำพื้นลงมา ตั้งเสาสี่ต้น เรียบร้อยเลย ไปเฮ็ดคันขึ้นให้เด็กน้อยมันนั่ง
เดเดไม่คลาสสิกเลยมาหาใหม่ไม่เห็นเลย
แม่นเฮ็ดใหม่เลยพื้นพื้นไม้
ใหม่มาตีเลยเออพื้นไม้
เดี๋ยว
พื้นไม้พอดีเลย
พื้นไม้ยิงสกรูน็อตเอา
ไม่ได้ไม่ได้ไม้
เออ
ไม่ต้องเชื่อม
เอาร้อยก่อนร้อยก่อนร้อย
ไม่ได้ หัว
ก่อน
ไอ้จะกลัว
บอกว่า
จะร้อยวะ
ไอ้ในน้ำไหมในน้ำ
เหยียบลงลึกๆเหยียบลงลึกๆอันนี้มันเป็นร้อยขึ้นเบิดหรอบ่เนี่ย
เอาขึ้นมา
ลองดู
เดี๋ยวอยู่อยู่นี่
เอาขึ้นมา
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ปลูกกวางสิครับ
อันผมอันผมเหยียบลงมัน
เอากวางขึ้นมา
พ่อกวางไม่ใช่พ่อกวาง
บ่ขึ้นได้นี่
พ่อกวาง
เอากวางเหรอ
ไม่ใช่พ่อกวางเนี่ย พ่อกวางมันภาษาพูดไทยได้พ่อกวาง
โอ้ยปลาปลาบุ้งห้องปลาบุ้งห้อง
เอากวาง
เอากวางซ้อซ้อเป็นบันไดขึ้นนู่นกวาง ที่บันไดขึ้นนู่นเออ ที่บันไดเหยียบ
เอากวางมากกว่าเลย
แล้วหรอเปล่า
เดี๋ยวแล้ว
สุดยอดครับผม ในบัวเขาก็เริ่มมี สิ่งมีชีวิตแล้วบัดนี้
บัวมันก็สิแพร่ไปเรื่อยๆครับ
หลังจากเข้าเอ้ยไม่ใช่หลังจากหน้าสมโพธิที่เพิ่นเอาขี้งัวมาด้วย เกิดตะกอนเกิดแพลงก์ตอนเกิดยังเกิดสลายเกิดพื้นน้ำมากนะครับเอาปลาสวายมาปล่อย
เอา เอามาไว้ เอาขึ้นมา
มีปลาสวายปลาสลิดปลาขึ้นลำเปล่าครับหายังไงมันเป็นมากมาปล่อย
เอาขึ้นมาดิ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
แล้วแล้วหมู่บ้านเขาก็
เอาขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเราพูดกัน เราเสาแสวคอเดี๋ยวหมู่บ้านเขาเดี๋ยวเอาหอยปังมาปล่อยครับหอยปัง แล้วมื้อนี้ก็ได้
เออดูยังไงยังไง
ผัก ผ้าใหญ่มามาปลูกเลี่ยมๆไว้น้ำขอบนะครับ
ครับผม สงกรานต์สงกรานต์ถึงกัน
แล้วก็ได้บัวเนาะมื้อนี้เอาไปบัวมาจากเขื่อนลำปาว
เอาปลาเอาปลาครับเด้อ
ไปเบิ่งคลิปเมื่อกี้ได้เท่าลองเรือไปนะลองเรือไปเอาบัว ทางผู้ทางขึ้นไปทางบนหนองย่างพุ่น
ไป
เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยครับ
เย้
เอ้ยลงมาลงมาลงมา
เสร็จแล้
ขึ้นไม่ได้พี่ฟิวลุงว่าขึ้นไม่ได้
ว
ระวังระวังช่วยเดี๋ยวเดี๋ยววางวางโอ้โห ไว้ใจไว้พอดีไว้ใจไว้เลย
เออระวังตัวน้ำด้วย
มามา
ไว้ใจไม่ได้เลยก็คือแม่ลูกเพิ่มมา
เดี๋ยวพ่อไปล้างก่อน
ไม่ไม่เลย
ช่วยพี่หน่อย
ช่วยพี่หน่อย
ช่วยพี่หน่อยโอ๊ต
พี่ก็ได้
นี่พี่ทำไมมันอ้วนแล้วก็คนก็
ให้หนาว เฮ้ยเนี่ย
เรียบร้อยโอ้ทางหลังโอ้แต่เสริมฟาร์มครับ ใครดีเสริมดี
เอออายุดอกอายุดอกวะ
ลุงโอ๊ตแพ้
เฮ้ยอายุดอกวะ
รู้แพ้
อายุวะ
งดแพ้อีกแล้วเหรอ
เออ ชิตัวดีป่ะ
หนาวเครื่องหนาว
ครับสระบุรีกะ
เดินไปทางนี้ข้างบนไม่ได้ไม่ได้
อ่า ไปไปไปเดิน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 ไป ไปเดินไปเราจะปิดคลิปแล้วไหม ไปไปเราปิดคลิปปิดคลิปกัน
ไป
มาจุงมือจุงมือ จุงมือกันโอ้ ไม่สิตกนะ
หนาวหนาวน้ำอุ่นอยู่วะ
เอาปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิปไปดิกวาง
พี่พี่จะล้างมือ
กวางกวาง
ฮะ
กวางปิดคลิปไปนะ
กวาง
อันนี้ครับ
ปิดคลิปปิดคลิป
เอาพี่น้องวันนี้
หลังจากเขา
จากที่
ปลูกบัวเรียบร้อยแล้ว
ปลูกบัวเรียบร้อยแล้วครับก็ มารอเบิ่งเนาะว่ามันสิเป็นแบบไหนมันสิขึ้นเทืองามบ่ครับ
รู้มารู้มารู้มา
พี่จะล้างมือ
โอ้แต่ว่าตอนนี้อากาศบ้านเฮานะครับหนาวเย็นเจี๊ยบเลย
กวางพี่จะล้างมือ
ขึ้นจากน้ำเนี่ยเย็นเจี๊ยบ
หนักอุ่นมั้หนักอุ่น
แต่ว่าลงในน้ำนะอุ่นครับน้ำอุ่นเพราะว่ามันตากแดด
โอ้เอาเอา
ครับผม
เอาลงมา
พี่เชียวปีคลิป
อันนี้ครับ
เอาปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิป
เทียนกวางครับเทียมอดครับ
กับฟิวเจอร์ป่ะ
โอ๊ตครับ
ครับอันเทียนฟิวว่าคุณหมอฟิว
คุณหมอ คุณหมอคุณหมอ
อยู่กลางอยู่กลาง
คุณหมอฟิวเจอร์
อ่าคุณหมอฟิวครับ
ครับ
เมื่อนี้ก็
คลิปนี้ก็จบทริปจบทริป
โอ้ยลืมไปเออเรื่องมือถือเนี่ย
เห็นไหม
มือถือ
เถือ
ลืมมือถือ
แล้วมันล้มล้ม
จะเข้าจะเข้าหรือจะถือ
ล้มล้ม
ว่าจะเข้าหรือจะถือ
ครับผมทริปนี้
อ่าถือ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 
คลิปนี้ครับของปีใหม่เนาะอาจจะเป็น
สงกรานต์พี่
วัน วันสุดท้ายที่ว่าเราต้องมา
จากกรุงเทพจากกรุงเทพแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
ทำงาน
อ่า
นะครับเนาะ
มาไหม
ครับ นี่ครับคือ
สวัสดีครับผม
ครับ คือจังไรกันมาปลูกบัวเนาะ
อ่า
อ่าจบไปแล้วครับ
ไม่ครับไม่เลยไม่เลย
ทริป
ทริป
ทริปนี้เป็นทริปปีใหม่
ของ ปีใหม่ครับเดี๋ยวถ้ารอ รอรับชมอีก
อ่
สงกรานต์สงกรานต์
เทื่อนึงสงกรานต์ครับเนาะ
า
อัปเดตเรื่อยครับอัปเดตเรื่อย
ครับ อัปเดตเรื่อยๆครับผม
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะสิลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆครับ
อ่า
เดี๋ยวมานี่มามามา
ครับผมครับ
ต้องขอโทษขออภัยเด้อเสียงคนไทย
อ่าบ่ค่อย
บ่
อ้าว
บ่บ่ค่อยมาไหนครับ
มีเสียง
ครับโจ้หลังนะครับ
เฮ้ย
พี่บ้านพี่เพี้ยวหันหลัง
เฮ้ยเพื่อนอะไรเพื่อนอะไร เพื่อนอะไร
เยี่ยม
ว่า
เฮ้ยว่าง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 
เยี่ยม
เอ
เอ
อตาเสือฟ้าครับผม
อนี่แหละครับ ยังไงก็ฝากติดตามได้เลยครับ
กดติดตามไหมครับ
ครับตาเสริมฟาร์มครับผมอ่าละนี่ครับผม
มียัง อ่ามียังคืบหน้าได้ลงเรื่อยๆ
ครับครับ
ครับ
ใครชอบแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ฝากครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับกับบ้านเฮาซ้ำบ้านเฮาล่ะพี่
ครับผม
นะครับ
น้องเอ้ยเอา
บัตร
จังไดกะ ฝาก
ฝากไว้ที่นี่
ฝากให้เด้อครับฝากไว้สำนี้แหละครับเดี๋ยว
ความสุขความสุขอยู่บ้านเรา
ครับโอ้บ้านเฮา
แมน
ความสุข
ซ้ำบ้านเฮา
อ่าบ้านเฮาก็ซ้ำบ้านเฮา
พวกสูงมาหาเอาใครอยากได้ก็มาหาเอา
มันหาใส่บ่ได้ดอกความสุขนั่น
อ่าซาบุรีก็ต้องขอ
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวโอ้ย
เขาทีมเนี่ยเขาทีม
แต่ว่าแต่ว่าเอาสิดีกว่า
ทีมของผมเนี่ยทีมผมคนละคนคนละคน
อยู่ใส ก็บ่สุขใจซ้ำบ้านเฮา
นี่
ตัวเบี้ยไม่แพ้
แม่นกลับมาบ้านเฮาคันอยากสุขหลายๆนั่นพี่น้องต้องตุ้มโฮมเด้อที่
ตัวเบี้ยไปเลยแพ้เลย
อ่
บอกให้นั่นล่ะครับ
บ่เดี๋ยว
า
คือ การอยู่
จังซี่จังซี่ตอนนี้ผมมีขาย
อ่าเสีย
แม่นครับการอยู่พี่น้องทุ่มโฮมกันแพงกัน
ที่เขาเฮ็ดจังซี่ผมมีขาย ใครอยากได้อยากอะไรมามามาหาผมมาเอา
ครับ
เงินทองหาซื้อมาได้
นี่ครับนี่
ครับผม
เนื้อ
สมบัติสมบัตินั่นอย่าสิไปคิดว่าเจ้าสิไปหาจนฮอดมือตายหรอกครับ ความสุขหาความสุขดีกว่าหาสมบัติ
อ่าสำหรับผมครับกะสำหรับผมกับฝากพ่อแม่พี่น้องด้วยสำหรับคนที่
เชื่อผมรด
พ่อ
ไปสู่ไปซ่อนอยู่กรุงเทพ
อ่ะพ่อกลัวเราไปล้างมือ
อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดเนาะ
ครับ
กะถ้ามีโอกาสกลับมาบ้านเฮาครับผม
ล้างมือ
ครับ
มือเกิดหนู
กลับมาเบิ่งวิถีชีวิตเก่าๆเฮากลับมา กินอาหารเก่าๆ
ขา
ของที่เฮาเคยกิน
ขาตะไคร้ไว้เออ
กินกับพ่อแม่พี่น้องเฮานี่
ตาม
ความสุข
ตามรอยตามรอยพ่อแม่
ความสุขที่เงินซื้อบ่ได้
งาน งานนี้ดีครับ
เงินกับเงินเงินทองซื้อบ่ได้เลย
พอแล้วลูกพอแล้วมา
ครับผม
ไปโอเคครับมือแล้ว
สำหรับมื้อนี้ก็ได้เวลาพักคนแล้ว
ฝากไว้สำนีนะครับเด้อผมว่าเอาเยี่ยม
มา ครับครับ
เดี๋ยวขอลาไปครับผม
ครับสวัสดีครั
คร
บั
บโชคดีปีใหม่ครับโชคดีปีใหม่ครับโชคดีปี
มามาเพียวเร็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 ว
โชคดี
ใหม่
ครับครับครับ
ปีใหม่
ครับ
ครับ
Happy New Year.
ผม
ครับ